พี่นาย ผมเห็นของดี
ไหน
กาฝากรัก ฝากรักพี่
เออ
มามีดมีมีดไหม จัดพี่ หายากมากเลยนะ
เออ กาฝากรักมาใส่หินมันหินยังไงวะ
เนี่ยฝากรักอ่ะ
แท้เปล่า
ฮะ
ของแท้ปะเนี่ย
โอ้โห ขนาดนี้แล้วพี่
กาฝากมาดูมาใส่วะ
เออ
เดี๋ยวไปอีกอ่ะ
อืม โหเจอฝากรักด้วย มีอีกไหมวะมันหายากอะน่ะ ไม่มีแล้วอ่ะเนี่ย เนี่ย
เขาเอากิ่งที่มันตายเปล่าหรือว่าอะไร
ฮะ เอานี่เลยพี่ตัดนี่เลยเพราะว่ารากมันมาถึงเนี่ยพี่ก็เอาเลยเนี่ยผม เนี่ยเพราะว่าอยู่บ้านผมมีอยู่
เหรอ
ใช่ครับ
เขาไปลงน้ำด้วยไหม
เออนี่นะตัดนี่นะเดี๋ยวมันเสีย แต่จริงๆอ่ะก้านที่มันขึ้นอ่ะ คือแบบว่าใช้ได้หมดนะ
เหรอ
เห็นเขาว่านะผมก็ไม่รู้เลย ใช่พี่เผื่อๆเลยประมาณนั้นแหละ หรือเอาต่ำกว่านี้ก็ได้ ต่ำประมาณนี้ก็ได้เผื่อๆเนี่ยรากมันถึงนะตะวันกันไว้ประมาณนี้ก็ได้พี่
ในหลังมึงไง มันจะตายเปล่า
ตายดิพี่ มันจะค่อยๆแห้งด้านนี้ก็จะค่อยๆแห้งแต่มัน เนี่ยแล้วก็ตัดอันนี้ออก
อ๋อจะเอาไปทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่พี่ อะไร
เขาว่าไหม
ใครว่า ฝากรักถ้าว่าก็ไม่รู้ว่าจะพูดไงละ ใช่พี่ โอเคนี่แหละประมาณนี้แหละ โอเคแล้วพี่ก็ไปศึกษาดูว่าเขาใช้ยังไงทำอะไร
เหรอ
ครับพี่ก็เอาเลย สวยนะเนี่ยพี่ สวยมากเลยนะแล้วก็พุ่มมันใหญ่ หายาก ฝากรักมันไม่ค่อยมี ไม่เกี่ยวกับพวกเสน่ห์ค้าขายนะ ทำประหลัดขิกก็ได้เนี่ยไม้ท่อนนะ ให้เขาแกะทำประหลัดขิกก็ได้
นี่ก่อนห้อยหน้าบ้านได้ไหม
โอ้ยห้อยหน้าบ้านเหรอ พี่ก็ลองศึกษาดูผมก็ไม่ค่อยรู้ลึกหรอก แต่มันก็ดี หายาก
ใบมันจะร่วงไหมเนี่ย
ใบ
มั่ว
ใบก็ร่วงแต่พวกก้านพวกกิ่งอะไรเงี้ยก็ตัดก็ได้ตัดแต่งกิ่งก็ได้พี่ แต่จริงอ่ะ เราแบบพี่ต้องดูก่อนว่าเขาทำอะไรบ้างเดี๋ยวมันจะเสียเอา ขึ้นเลยเนาะ
พ่อไปทำอะไรมา
ไม้มา
ตัดต้นไม้ไปทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
เอาไปปลูก
เอาขุดน้ำเพื่อ
เอา กาฝากรัก เอามาขับดิ จะหักวะน่ะ ฮะ
หักก็ช่างมันพี่
เฮ้ย จะดี
แต่พี่อาจผมว่าเขาน่าจะรู้นะเรื่องนี้แล้วก็พี่สาวเขาอ่ะผมน่ะเขาค้าขายอ่ะ น่าจะรู้นะ
โอ้ยไหนล่ะ ไปสตาร์ฟไว้ได้ไหม
หึ
สตาร์ฟไว้
ยังไงพี่
สตาร์ฟมันสตาร์ฟอยู่สตาร์ฟไม่ เริ่มจะหักวะนาวหักไหม
ไม่รู้อะพี่
เข้า
อืม
นาน
ท่อนใหญ่เลยอ่ะ เขาเอาไปบดทำเป็นพระเครื่องอะไรนะแต่มันหายากเขาซื้อขายกันแพงนะ มันไม่ค่อยเห็น
หายาก